มาแล้วค่ะทุกคน cutscene เจ้าหน้าที่สองคนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ทุกคนว่า เอ้าคุณลุง เอ้าคุณลุงก็โดนเหมือนกันเว้ยอีแฟรี่อย่าบอกนะว่า ฮะ คุณถูกเชิญไปงานดินเนอร์ Thanksgiving ที่แคมป์ไฟของเราค่ะ คุณลุงก็มา แฟรี่ก็มา ลัททีก็มา โวโห โต๊ะสวยงามมากทุกคน มาดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ เมนูแรกของเราจะเป็นน่องไก่นะคะ เป็นน้ำเบอร์รี่ เป็น casserole นะคะ เป็นซุปเนื้อ เป็นโรข้าวโพดนะคะ เป็นไส้ไก่ค่ะ ไก่งวงตัวใหญ่เลยนะคะ ไส้ไก่ยัดพริกนะคะพายฟักทองค่ะ เนื้อปลาปากดาบอันแบบสุดแซ่บ แล้วก็ที่สำคัญนะคะซี่โครงซึ่งหายากมากๆ อยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน มาแล้ว อุ้ยมีมีแอดมินมาด้วยหรอ มาค่ะ อ้าว เก็บโต๊ะหน่อยลูก มา เป็นโค้กซีโร่นะคะ ลูกค้าเมาค่ะ ลูกค้าเมาแล้วค่ะ ขอดูหนังหน้าคนกินหน่อย โอ้โห แต่ละคนนะคะ โซะกันมากจริงๆ กินให้อร่อยอร่อยเลยนะคะ ถ้าใครอยากดู cutscene ลับที่มีน้องกวางมาเซอร์ไพรส์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และก็ save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวสองมาทำต่อให้นะคะ